สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สอนการ ใส่ ซี พี ยู และ RAM นะครับ เอาเข้าเรื่องนะครับ เราต้องมาทำความรู้จักกับ คอมก่อนครับ นี่คือ ซี พี ยู นะครับ ขาวๆนี่คือซิลิโคน ซิลิโคนนี่หาซื้อได้ตามร้านคอมนะครับ หลอดละสี่สิบบาทได้ราคาปกติ นี่นะครับหน้าตา ซี พี ยู จะเป็นแบบนี้ ส่วนข้างใน มันจะเป็นเข็มเล็กๆนะครับ มันจะเป็นเข็มเล็กๆ นี่คือฝาครอบ ตัวล็อก ซี พี ยู ให้แน่น นี่คือช่องใส่ RAM นะครับ อันนี้คือ ไว้ใส่ฐานครับ เมนบอร์ดต้องมีฐานนะครับ ฐานไว้ ดูเวลาอะไรแบบนี้นะครับ นี่คือช่อง เสียบ ซี พี ยู นะครับ ช่องไฟแลน ซี พี ยู นี่ตัวจ่ายไฟเมนบอร์ดนะครับ นี่ช่องเสียบ การ์ดจอ RAM ดี อาร์ ทู นะครับ รุ่นนี้ไม่ค่อยมีใครใช้กันแล้วนะครับตกรุ่นกันแล้ว ราคาแพงมาก เดี๋ยวนี้จะเป็นรุ่น ดี ดี อาร์ สาม นะครับ หนึ่งจิกก็ประมาณสามร้อยบาท สองจิกก็ประมาณเจ็ดร้อยบาทนะครับราคาลดแล้ว นี่คือซิงค์ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะดูดดูดดูดออกนะครับ มันจะดูดลมร้อนออกมา มันจะดูดลมร้อนออกมาจากเหล็กนี้นะครับเหล็กขาวๆเหล็กนี้ เอามาดูขั้นตอนการใส่ ซี พี ยู เลยครับเข้าเรื่อง นี่นะครับ เห็นข้างๆนี้ไหมครับ เป็นสองร่อง เนี่ยครับก็ดูสังเกตที่ตรงนี้ง่ายๆเลยครับ มันจะมียื่นออกมาอยู่แล้วใส่ตามนี้เลย ลงไป แล้วก็ล็อกให้แน่นนะครับ ล็อกดูด้วยแล้วว่า ว่ามันล็อกดิดสนิทหรือเปล่า ถ้าใส่รวมแล้วมันจะมีปัญหาได้ครับ เปิดคอมไม่ติดก็ได้ครับ บางทีเล่นๆดับดับไปบ้าง คราวนี้ก็ใส่พัดลม แบบคร่าวๆ ทีนี้ เราต้องดึงตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เหล็กดำๆนี้ เราต้องให้เป็นเหล็กดำๆแบบนี้นะให้มันให้หุบในถ้ามันหุบถ้ามันหุบเข้าในแบบนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าแบบนี้ไม่ได้นะครับ ต้องแบบนี้นะครับ หุบ ต้องให้ลูกศร เป็นวงกลมนะครับ ลูกศรมันจะหมุนตามรอบวงกลมนี้เลยนะครับ รอบวงกลมซิงค์เลยนะครับลูกศร แล้วให้มันเป็นแบบนี้ครับ แล้วพอนี้พอทำครบทุกตั้งสี่ข้างแล้วก็ ใส่ลงไปตรงช่องพอดี นี่แค่สมมุตินะครับเพราะว่าผมกดลงไปไม่ได้ทีนี้เข็มมันงอแล้ว ก็กดลงไปเลย กดลงไป กดข้างในก็ได้แล้วแต่คนถนัด ป่านนี้ซิงค์มันใส่ง่ายนะครับ ปุ๊บแก๊กกดลงไปมันจะลงล็อกเองเลย ถ้าไม่ถ้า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 มันไม่ค่อยลงแสดงว่า เข็มเข็มข้างใต้พลาสติกนี่มันงอแล้วเราต้องพยายามทำดีๆนะไม่ได้เดี๋ยวมันจะหักได้ มันใส่ยากตรงนี้มากครับเพราะมันงอไม่ค่อยดีครับ อ่าคราวนี้ก็มา RAM RAM นี้ใส่ง่ายมากครับ สังเกตตรงปลายตรงกลางให้ให้เข้าตรงกลางนี่พอดีแล้วก็เล็งให้ดีๆนะครับ ตรงข้างนี้ไม่ต้องสนใจเปิดเปิดกว้างๆครับ แล้วก็กดลงไป ปุ๊บ กดลงไปแรงๆเลยครับไม่ต้องกลัวมันเจ็บ ปุ๊บกดลงไปแล้ว เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราก็อย่าลืมใส่สายพัดลม ซี พี ยู นะครับ สายนี้ต้องเก็บให้ ให้ดีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวสายจะไปโดนกับ พัดลมอะไรก็ได้ครับมันมันจะดังกิ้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 งน่ารำคาญ เก็บให้เรียบร้อยเลยเนี่ยนี่แค่สมมุตินะครับคร่าวๆก็มีเพียงเท่านี้ครับ